พบกับ JK โน นะคะ ขอนำเสนอให้ชมกับบ้านสวนวิวสวยค่ะ แปลงนี้นะคะ ราคาหลักแสนเท่านั้นค่ะทุกท่าน ได้เนื้อที่ไปเลย 3 ไร่ 347 ตารางวานะคะ อยู่ติดถนนคอนกรีตด้วยค่ะ 970,000 บาทนะคะ ปรับลดราคาอีกค่ะ เหลือแค่ 940,000 บาทเท่านั้น ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ เพราะว่าเจ้าของจะต้องย้ายไปอยู่กับลูกที่ต่างจังหวัดนะคะ จึงไม่สามารถที่จะกลับมาดูแลพื้นที่ตรงนี้ได้อีกนะคะ จึงส่งต่อให้ท่านที่ต้องการใช้ประโยชน์กับที่ตรงนี้นะคะ เพื่อไปสานต่อค่ะ ท่านที่รักธรรมชาตินะคะ ชอบความสงบไม่เปี่ยว แปลงนี้มาให้ครบเลยทีเดียวนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ห่างจากเซเว่น 4 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้ปั๊ม PT 10 กิโลเมตร อยู่ใกล้วัด 2 กิโลเมตร อยู่ใกล้สถานีอนามัย 2 กิโลเมตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ รูปก็อาจจะน้อยไปนิดนะคะทุกท่าน เนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 47 ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑเขียวนะคะ ราคา 940,000 บาท ใกล้แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามของอำเภอบ้านไร่หลายๆสถานที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ยักษ์ วัดถ้ำเขาวง วัดผาทั่ง บ่อน้ำพุร้อนสมอทอง เป็นต้นนะคะ และบนพื้นที่นะคะมีบ้านค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว 1 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำในตัวบ้านและนอกบ้านด้วยค่ะ มีห้องครัว ห้องนั่งเล่นแยก พร้อมห้องเก็บของ หิ้วกระเป๋าเข้าพักกันได้เลยนะคะ มีไฟฟ้าประปาครบ มีถังสำรองน้ำ ระบบสำรองไฟโซลาร์เซลล์ให้ด้วยค่ะ และพร้อมกับแถมอุปกรณ์ทำการเกษตรให้หลายอย่างเลยนะคะ ถ้าหากท่านซื้อในตอนนี้นะคะ แถมข้าวไรซ์เบอร์รี่ให้อีก 1 ตันกว่าเลยค่ะ ตอนนี้ก็วันที่ 27 เมษายน ปี 2568 นะคะ สามารถทำนาได้ค่ะ เป็นทำนาในกระถางนะคะ มีน้ำในบ่อค่ะที่ขุดไว้สำหรับการเกษตรนะคะ พร้อมปั๊มน้ำค่ะ และบนพื้นที่ก็จะมีพวกต้นมะม่วงหลายๆสายพันธุ์ต่างๆนะคะ มากมายหลากหลายสายพันธุ์มาก มีฝรั่ง มีละมุด มีกล้วย มะขามอะโวคาโด มะขามป้อม และอื่นๆอีกหลากหลายชนิดเลยค่ะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ ท่านสามารถนัดชมพื้นที่หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อสายตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปได้เลยนะคะ JK โนใส่เบอร์ติดต่อไว้ให้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ให้ JK โนเพื่อเป็นแรง support ช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ